วันนี้พามาเปลี่ยนลุคนะคะพ่อหนุ่มผมหยักโศกให้เป็นผมดัดฟอยล์ทรงมัลเลต ดัดมัลเลตแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าต้องใช้เวลานานกว่า เพราะช่างนะคะต้องหยิบไปทีละช่อเล็กๆเลย เพราะว่าจะทำเหมือนกับงานดัดฟอยล์กลางหัวบนนะคะ แต่เราก็ต้องเพิ่มข้างล่างไปด้วย ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ รวมๆ 3 ชั่วโมง ทางร้านนะคะจะตัดและดัดไปให้เลย หลังจากดัดผมลูกค้าเสร็จนะคะ ก็ลงทรีทเมนต์แล้วก็สระผมเป่าหมาดปกตินะคะ เอาแค่หมาดๆให้ลูกค้าดูก่อนว่าจะตัดเพิ่มอะไรตรงไหนไหม
และเราก็ตัดเก็บทรงให้ลูกค้านิดหน่อยนะคะ
ในส่วนของงานดัดฟอยล์และดัดหยิกนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผมของแต่ละคนด้วย แล้วก็ความยาวผมนะคะ เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากดัดให้ได้ตามเล็บที่ตัวเองส่งมาก็ต้องเลี้ยงผมให้ยาวนิดนึงนะคะ และนี่เลยนะคะ finish look ของงานฟอยล์ทรงมัลเลตนะคะ ใครอยากได้ฟอยล์ทรงมัลเลตเท่ๆแบบนี้นะคะ หน้าร้านนะคะ อยู่แถวมอ เส้นถนนทุ่งรี มีบริการตัดผมชายด้วยนะคะ เข้ามาได้เลย และในส่วนของงานเคมีนะคะ หรืองานถักเดดล็อก ถักเปีย ถักคอนโรนะคะ จองคิวเท่านั้น และท้ายคลิปนะคะ สิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะ ของงานดัดผมนั้นก็คือครีมจับลอนนะคะ บอกเลยนะคะ ใครที่คิดจะดัดผมนะคะ ต้องรู้จักครีมจับลอนเป็นของคู่กัน ช่างจะแนะนำให้นะคะ วิธีการดูแลหลังดัดหลังทำผมงานเคมีที่ร้าน
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องด้วยนะคะ ติดตามเราทางช่องนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ให้เรามาเปลี่ยนลุคให้ขอบคุณมากค่ะ บอกเลยนะคะ น้องเขาน่ารักมากๆนะคะ คุยกับช่างเป็นกันเองสุดๆ บรรยากาศคือ 3 ชั่วโมงผ่านไปเร็วมาก